กระบี่ปราบมฤตยูสีเทา ตอนที่1 เสียงที่มาก่อนกระบี่ เล่าโดยสุธีร์อ่านเอาเพลิน ฝนต้นฤดูโปรยลงบนลานศิลาแห่งสำนักกลางหล้า เม็ดฝนกระทบพื้นหินดังแผ่วเบา ราวเสียงกระซิบของผู้คนที่ไม่กล้าพูดความจริง วันนี้มิใช่วันประลอง ไม่มีเสียงปะทะของกระบี่ แต่ทุกคนรู้ดี นี่คือวันที่อาจตัดสินชะตายุทธภพ ซึ่งยาวนานกว่าการดวลใดๆ ชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนอยู่หน้าแถว เสื้อคลุมเรียบสีหม่น ใบหน้าสงบ แต่แววตาหนักแน่น เขาคือเท้งฟง เท้งฟงไม่ใช่ผู้สร้างตำนาน ไม่ใช่ผู้ตะโกนปลุกใจ เขาเป็นเพียงผู้รับช่วงกระบี่แห่งความหวังที่ถูกส่งต่อมาจากศิษย์นับหมื่น กระบี่เล่มนี้มิได้หล่อจากเหล็กธรรมดา หากเป็นเหล็กเย็นพันปีที่หาได้ยากยิ่ง เบื้องหน้าลานศิลา ชายสูงวัยผู้หนึ่งนั่งอยู่อย่างสงบ เขาคือ หลงป๋อป่าย ผู้นำแห่งสำนักพิทักษ์ประเพณี แม้จะห่างเหินจากการใช้กระบี่มานาน แต่คำพูดของเขาแหลมคมยิ่งกว่ากระบี่ใด ยุทธภพไม่อาจขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ หลงป๋อป่ายกล่าวเสียงเรียบ เสียงส่วนใหญ่ไม่ได้แปลว่าถูกต้องเสมอไป ผู้แทนหลายสำนักพยักหน้า บางคนเชื่อ บางคนกลัว เท้งฟงเงยหน้าขึ้น กล่าวช้าๆ ชัดถ้อยชัดคำ ข้าไม่เคยกล่าวว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่ผิดพลาด แต่ข้ากล่าวว่าหากไม่ฟังเสียงนั้น ยุทธภพจะไม่เหลือความชอบธรรมใดเลย ลานศิลาเงียบงัน ฝนยังตก แต่บรรยากาศตึงเครียดกว่าเดิม ในมุมหนึ่ง ชายร่างใหญ่ยืนกอดอก สายตาคมเข้มจ้องเหตุการณ์ทั้งหมด เขาคือหมิงกี่เหมา เจ้าสำนักเผยใจไถ่ผู้ไม่รีบเลือกข้าง แต่ทุกคนรู้ดี หากเขาขยับ ดุลอำนาจจะสั่นสะเทือน เสียงกระดานนับป้ายดังขึ้น และชื่อของเท้งฟงปรากฏมากที่สุด ก่อนเสียงเฮจะดัง เสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้น ช้าก่อน จบตอนที่1 โปรดอดใจรอในตอนหน้าว่าใครคือผู้ส่งเสียงนี้ สุธีร์อ่านเอาเพลิน